ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาเรียนในหัวข้อการหาค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติ มุม สามสิบ องศา หกสิบ องศา และก็ สี่สิบห้า องศานะคะ เราจะเริ่มที่มุม สามสิบ องศาก่อน และก็ หกสิบ องศา มุมสองมุมนี้นะคะ เกิดจากสามเหลี่ยมด้านเท่า A B C ตัวนี้นะคะ สามเหลี่ยมด้านเท่า A B C เมื่อเราลากเส้นจากจุด B มายังจุด D เราจะแบ่งสามเหลี่ยมออกเป็นสองลูกนะคะ แล้วก็จากสามเหลี่ยม A B C ตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าสามด้าน เรากำหนดให้ยาวด้านละสองหน่วย ด้าน เอ ซี สองหน่วย ด้าน บี ซี ก็ยาวสองหน่วย ด้าน เอ บี ก็ยาวสองหน่วยนะคะ ถ้าเราแบ่งครึ่งเสร็จ มันจะเป็นสามเหลี่ยมสองลูก จะเห็นได้ว่า เอ ดี จากเดิมที่ เอ ซี ยาวสองหน่วย เอ ดี ก็จะยาวหนึ่งหน่วย และก็ ดี ซี ก็จะยาวหนึ่งหน่วยเหมือนกัน และมุมภายในของสามเหลี่ยมนะคะ รวมกันต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เนื่องจากว่าสามด้านนี้ยาวเท่ากัน แสดงว่ามุมสามมุมเท่ากัน ดังนั้นมุม A เท่ากับ หกสิบ องศา มุม C ก็ หกสิบ องศา และมุม B ก็ หกสิบ องศา แต่เนื่องจากว่าเราแบ่งครึ่งก็จะเป็นมุมละ สามสิบ องศานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่ง อันนี้สามเหลี่ยมรูปที่สองนะคะ เมื่อเรามาหาค่ากันนะคะ เราเห็นได้ว่าอันนี้คือรูปสามเหลี่ยมที่มาจากรูปที่สอง รูปสามเหลี่ยมรูปนี้มาจากรูปสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าเราทราบมาอยู่สองด้านก็คือ ด้าน เอ บี และก็ด้าน เอ ดี จากรูปนี้นะคะ ด้าน เอ บี ยาวสองหน่วย ด้าน เอ ดี ยาวหนึ่งหน่วย มาจากตรงนี้เลย เอ ดี หนึ่งหน่วย อันนี้ก็ เอ ดี หนึ่งหน่วย เอ บี สองหน่วย อันนี้ก็ เอ บี สองหน่วย แต่จะมีอยู่หนึ่งด้านที่เรายังไม่ทราบก็คือด้าน บี ดี นั่นเอง เราจะใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ในการหาความยาวของด้านนี้กัน จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ เราจะได้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง ก็คือด้าน เอ บี นั่นเอง เอ บี ยกกำลังสอง เท่ากับด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้าน ก็คือด้าน เอ ดี นะคะ เอ ดี ยกกำลังสอง บวกด้วยด้าน บี ดี ยกกำลังสอง แต่เนื่องจากว่า เอ บี ก็คือความยาวของเส้น เอ บี ตัวนี้นะคะ เราทราบว่ามันยาวสองหน่วย ก็เลยเป็นสอง ยกกำลังสอง และด้าน เอ ดี ก็คือความยาวของด้าน เอ ดี ยาวหนึ่งหน่วย ก็จะเป็นหนึ่ง ยกกำลังสอง ส่วนด้านที่เรายังไม่ทราบคือ บี ดี นั่นเองนะคะ บี ดี ยกกำลังสอง ทีนี้เราก็ย้ายข้างมา ก็จะเป็นสอง ยกกำลังสอง ลบหนึ่ง ยกกำลังสอง ก็จะได้เป็นสี่ลบหนึ่งเท่ากับสามนะคะสามเท่ากับ บี ดี กำลังสองหรือว่า บี ดี กำลังสองเท่ากับสามนะคะแล้วก็ถอดรูทออกมาจะเห็นได้ว่าด้าน บี ดี ตัวนี้นะคะยาวรูทสามหน่วยเราก็เลยได้ตัวนี้คำตอบรูทสามตัวนี้มาตัวนี้ยาวรูทสามตัวนี้ก็จะเป็นรูทสามเหมือนกันเพราะว่ามันมาจากที่เดียวกันก็คือตัวนี้เป็นรูทสามความสูงของเส้น บี ดี ตัวนี้ยาวรูทสามนะคะทีนี้เราจะใช้หลักการ อของรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะคะจะเลือกรูปไหนก็ได้คำตอบจะมีเท่ากันถ้าเลือกรูปที่หนึ่งตัวนี้นะคะมุมหกสิบอยู่ด้านล่างฝั่งนี้มุมสามสิบอยู่ด้านบนถ้าเลือกรูปที่สองตัวนี้นะคะหกสิบอยู่ฝั่งนี้แล้วก็สามสิบอยู่ด้านบนทีนี้ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราต้องการหาค่าไซน์สามสิบองศาตัวนี้นะคะไซน์มีสูตรอยู่ว่าข้ามฉากไซน์สามสิบองศาแล้วก็ไปดูรูปของเราสามสิบองศาอยู่ด้านบนนะคะข้ามคือเลขหนึ่งฉากคือเลขสองนะคะก็เลยตอบหนึ่งส่วนสองต่อไปถ้าเราหาอันนี้ใส่ผิด อันนี้เป็นไซน์ไซน์หกสิบองศานะคะหกสิบองศาอยู่ด้านล่างตรงนี้ข้ามคือรูทสามฉากคือสองก็เลยตอบรูทสามส่วนสองแค่นี้ค่ะมุมสามสิบองศาและหกสิบองศา